ลองอีกทีนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไกลกันนะครับนี่อยู่ละแวกเดียวกันเลย มันคืออะไร อ้าว เจอเหรียญแล้วครับเจอเหรียญแล้ว ที่นี่บ้านแกเป็นบ้านที่เก่าครับ ถูกใส่ถูกถูกไฟไหม้แล้วขนย้ายสิน ยกของยกอะไรมาที่เหรียญทำหล่นครับ น่าจะเป็นเหรียญบาทตาแผ่นดินด้วยนี่ นี่ใหญ่มากใหญ่มาก โอเคนะครับวันนี้ครับ